เพิ่มความมันให้สนุกมากขึ้น สนุกมั่นใจ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การันตีว่าดีกว่า สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะครับ สวัสดีครับพบกับสุรข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ช็อกแฟนบอลวิกเตอร์คาร์โดโซพลาดลุย เอ ซี แอล ทำเอาช็อกแฟนบอลบีจีปทุมยูไนเต็ดกันเลยทีเดียวนะครับเมื่อมีรายงานมาว่าวิกเตอร์คาร์โดโซปะการังจอมกลางชาวบราซิลต้องพลาดลุย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายที่เกาหลี ซึ่ง บีจี ปทุมนะครับมีคิวบุกไปเยือนชุนบุฮุนไดมอเตอร์ ทีมแชมป์เคลีกแปดสมัยในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ที่สนามซอนจูเวิลด์คัพสเตเดียมเนื่องจากวิกเตอร์คาร์โดโซได้รับบาดเจ็บในเกมไทยลีกที่เสมอกับชลบุรี เอฟ ซี หนึ่งหนึ่ง นะครับส่งผลให้ ออริโอวิลมัสต้องตัดสินใจเลือกอิดฟรานซ์ฟันดี้ให้ยืนในตำแหน่งของวิกเตอร์คาร์โดโซแทนในเกมที่จะบุกไปเยือนชุนบุฮุนไดมอเตอร์ ซึ่ง เอ ซี แอล รอบแบ่งกลุ่มที่ผ่านมานะครับไม่มีชื่อของอิฟรานซ์ฟันดี้ปากกาหลังทีมชาติสิงคโปร์กับเทียม ที่สำคัญนะครับวิกเตอร์คาร์โดโซจะไม่สามารถช่วยทีมในเกมไทยลีกนัดที่สองที่มีคิวจะบุกไปเยือนราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี ในวันที่ สิบ กันยายนนี้อีกด้วยนะฮะ เกินครึ่งลีกทีมไทยลีกพาเหรดใช้ระบบหลังสามมากถึง สิบ ทีมในนัดเกมเปิดฤดูกาลควันหลงเกมนัดเปิดฤดูกาลของศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ที่ได้เลิกเปิดฉากกันไปแล้วเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งก็มีหลายเรื่องที่น่าติดตามในหลายๆคู่ไม่ว่าจะเป็นลูกยิงสุดสวยมากมายและจังหวะดราม่าของลูกจุดโทษและลูกที่ไม่ได้จุดโทษรวมถึงใบแดงโดยอีกหนึ่งสิ่งนะฮะที่น่าจับตามองในนัดเปิดฤดูกาลก็คือการมีถึง สิบ สโมสรจากทั้งหมด สิบหก ทีมที่ใช้ระบบเซ็นเตอร์แบ็กสามคนลงทำการแข่งขันในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีหลากหลายระบบทั้ง สามห้าสอง สามสี่สาม สามสี่สองหนึ่ง หรือ สามสี่หนึ่งสอง ซึ่งการมีถึง สิบ จาก สิบหก สโมสรที่ใช้ระบบหลังสามหรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ หกสิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดทำให้นี่คือสถิติการใช้ระบบหลังสามมากที่สุดของนัดเปิดฤดูกาลไทยลีกเท่าที่เคยมีมาเลยทีเดียว โดยทีมที่ใช้ระบบเซ็นเตอร์แบ็กสามคนในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาของศึกรีโวไทยลีกได้แก่ พีทีประจวบ เอฟ ซี เชียงใหม่ยูไนเต็ด ขอนแก่นยูไนเต็ด การท่าเรือ เอฟ ซี โปลิศเทโร เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี บีจีปทุมยูไนเต็ด สิงห์เชียงรายยูไนเต็ด บุรีรัมย์ยูไนเต็ด และสุพรรณบุรี เอฟ ซี โดยปัจจัยสำคัญนะครับของการใช้ระบบหลังสามนี้น่าจะเป็นผลมาจากการที่ทีมแชมป์เก่าของศึกไทยลีก สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อย่าง บีจีปทุมยูไนเต็ด และทีมแชมป์เก่าของศึก เอฟ เอ คัพ สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดต่างก็ใช้ระบบกองหลังสามคนทั้งสองทีมนั่นเอง ทำอาหารพร้อมดูบอลการท่าเรือภาพนี้แฟนบอลสุดฟิน เป็นเรื่องที่ฮือฮาในโลกโซเชียลอย่างมากนะครับควันหลงหลังเกมที่การท่าเรือเปิดบ้านเสมอกับโปลิศเทโร สามสาม แบบสุดมันหลังจบเกมก็ได้มีคนแชร์ภาพของพงษ์พัฒน์คงแก้วที่ถ่ายรูปลง เฟซบุ๊ก กำลังทำอาหารพร้อมกับดูบอลไทยไปด้วย โดยภาพดังกล่าวนะครับเป็นตึกที่อยู่อาศัยของผู้คนใกล้สนามแพทสเตเดียมโดยเป็นภาพเด็กกำลังทำกับข้าวพร้อมกับได้เห็นวิวสนามแพทสเตเดียมและได้ดูบอลไทยลีกนัดที่การท่าเรือพบกับโปลิศเทโรโดยมีแฟนบอลต่างๆเข้ามากดไลค์และแชร์ภาพพร้อมกับคอมเมนต์บอกว่าเป็นการทำอาหารที่สุดฟินสุดๆ ก็น่ารักไม่ออกเลยนะครับโอ้โหได้ดูบอลด้วยทำกับข้าวไปด้วยนะครับโอ้โหแต่ไม่รู้ว่ากินเนี่ยจะลงไปถึงสนามหรือเปล่านะฮะ ซี เอฟ ใหม่สไตล์ยุโรปลีกสวีเดนซัดสองตุงพาทีมถล่มคู่แข่ง แปดศูนย์ ทีมชาติไทยชุดลุยศึกฟุตบอลยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียกำลังที่จะได้กองหน้าคนใหม่สไตล์ยุโรปจากลีกสวีเดนเข้าสู่ทีมล่าสุดแพทริกกรุ๊ปสตาฟสันกองหน้าลูกครึ่งไทยสวีเดนที่มาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำหวังดึงตัวมาเป็นแกนหลักให้กับทีมชาติไทยชุดยู ยี่สิบสาม ปีลุยเวทีเอเชียในครั้งนี้ โดยเขาเหมาสองประตูให้กับต้นสังกัดลีกสวีเดนช่วยให้ ไอ เอฟ ซีเวียถล่มเอาชนะคู่แข่ง ไฮ ลิกซีวีว่า เอฟ เอฟ ไปถึง แปด ประตูต่อศูนย์นะครับก็เท่ากับว่า หก เกมหลังสุดรวมทุกรายการเขายิงให้กับต้นสังกัดไปแล้วถึง เจ็ด ประตูนะครับ โดยแพทริกกุสตาสันนะครับกองหน้าลูกครึ่งไทยสวีเดนในวัย ยี่สิบ ปี เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตรเขาคือเด็กสร้างของสโมสรเอสตาวีเบิร์กในลีกสวีเดนและเล่นให้กับทีมชุด ยู สิบเจ็ด ยู สิบเก้า ก่อนที่จะถูกเรียกตัวสู่ทีมชุดใหญ่ในปี สองพันสิบเก้า ด้วยวัยเพียงแค่ สิบแปด ปีเท่านั้นก่อนที่เขาจะย้ายไปร่วมทีมกับสโมสรซีเวียและเป็นกำลังสำคัญในแดนหน้าให้กับทีมชุดใหญ่ตลอดมา แพทริกกรุสตาฟสันนะครับตำแหน่งที่เขาเล่นก็คือกองหน้าตัวเป้าและเขากำลังจะเข้ามาเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบสาม ปีชิงแชมป์เอเชียนะครับ แนวรุกจะเต็มซัดคนละสองประตูทีมยอดเยี่ยมไทยลีกนัดเปิดซีซั่น ไทยลีกเปิดฤดูกาลสัปดาห์แรกเหล่าแนวรุกโชว์ฟอร์มกันอย่างร้อนแรงเรียงหน้ายิงประตูคนละสองประตูและนี่คือชมหน้าทีมยอดเยี่ยมไทยลีกแมตช์ที่หนึ่ง ผู้รักษาประตูกำพลปฐมอัฐกุล ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี แม้ว่าราชบุรีนะครับจะประเดิมสนามไทยลีกซีซั่นใหม่พบกับขอนแก่นยูไนเต็ดทีมน้องใหม่ไทยลีกแต่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายการที่ราชันมังกรบุกเก็บคลีนชีตต้องชื่นชมกำพลที่โชว์ฟอร์มซูเปอร์เซฟไว้ได้หลายต่อหลายครั้งในครั้งนี้นะฮะ กองหลังประวีตันทเตมี ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี กัปตันราชันมังกรเป็นหนึ่งแข้งคนสำคัญในแนวรับของทีมช่วยป้องกันจังหวะลุ้นทำประตูของขอนแก่นไว้ได้หลายต่อหลายครั้งในเกมนี้ก่อนที่จะช่วยให้ทีมนะฮะเก็บสามคะแนนพร้อมเก็บคลีนชีทประเดิมชัยลีกซีซั่นใหม่ได้อย่างสวยหรู กองหลังสุวรรณพัฒน์กิ่งแก้วสุพรรณบุรี เอฟ ซี การบุกเยือนปราสาทสายฟ้าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่ทว่ากัปตันเอ็กซ์ช่วยขันแนวรับของสุพรรณบุรีได้อย่างเหนียวแน่นทำให้บุรีรัมย์ไม่สามารถเจาะตะข่ายได้ ก่อนพาช้างศึกยุทธหัตถีบุกเก็บคลีนชีทและเป็นหนึ่งคะแนนประเดิมไทยลีกซีซั่นใหม่ กองหลังปิยชนกดาลิส สุพรรณบุรี เอฟ ซี ปิยชนกก็เป็นอีกหนึ่งประกันหลังที่ต่อกรกับเกมรุกของปราสาทสายฟ้าได้อย่างแข็งแกร่งตามบล็อกตามสกัดได้อย่างยอดเยี่ยม ยิ่งเล่นร่วมกับสุวรรณพัฒน์และสุพรรณทำให้เกมรับช้างศึกยุทธหัตถีเหนียวแน่นมากๆ วิงแบ็คขวาสตีเวนลองเจล ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี โดดเด่นที่สุดในเกมรุกของราชบุรีก็ต้องยกให้ลองเจลที่อาศัยทั้งความคล่องแคล่วว่องไว การเลี้ยงบอลไปกับพื้นได้อย่างสุดยอดสปีดความเร็วสามารถปั่นป่วนแนวรับของขอนแก่นยูไนเต็ดได้อยู่ตลอดทั้งเกมและด้วยความสามารถเฉพาะตัวทำให้เกมนี้ลองจิวทำไปหนึ่งประตูและหนึ่งแอสซิสต์ช่วยราชบุรีประเดิมสนามเก็บสามแต้ม วิงแบ็กซ้ายชัยวัฒน์บุราณสมุทรปราการซิตี้ในเกมที่พบกับเชียงรายยูไนเต็ดชัยวัฒน์ใช้กดยิงประตูทีมเก่าด้วยการซัดไกลสุดสวยพร้อมกับมีการส่วนร่วมกับหนึ่งประตูช่วยทัพคิ้วสมุทรบุกแบ่งแต้มกวางโซมหาภัยเกมเปิดหัวไทยลีกเกมแรก กองกลาง เลอสันเทียมราชหนองบัวพิษ เอฟ ซี เลอสันโชว์ฟอร์มอย่างโดดเด่นมากๆในนัดเปิดสนามไทยลีกที่หนองบัวพิษพบกับนครราชสีมามีจังหวะทำเกมรุกสวนกลับทำได้อย่างดุดันและสร้างความอันตรายให้กับแผงแนวรับของสวัสดิ์แคทได้อยู่ตลอดเวลาแถมนัดนี้ก็ยังจัดไปหนึ่งแอสซิสต์อีกด้วย กองกลางแฮเบอร์ตี้เฟอร์นันเดสทรูแบงคอกยูไนเต็ด แม้จะพลาดจุดโทษในเกมนี้แต่แฮเบอร์ตี้ก็สวมบทฮีโร่ยิงคนเดียวถึงสองประตูช่วยทัพแข้งเทพกลับมาพลิกชนะน้องใหม่ไทยลีกอย่างเชียงใหม่ยูไนเต็ด สองหนึ่ง ส่งผลให้แบงคอกเป็นหนึ่งในสามทีมที่เก็บชัยชนะได้ในสัปดาห์แรก กองหน้า เซอร์คิโอ ซัวเรสการท่าเรือ เอฟ ซี ซัวเรสก็เป็นหนึ่งในคนที่ยิงสองประตูในนัดแรกของการเปิดซีซั่นใหม่ไทยลีกและเป็นการช่วยให้ท่าเรือ เอฟ ซี ของโค้ชโอ่งรอดพ้นจากความพ่ายแพ้ในบ้านของตัวเองจากผลงานเสมอสุดมัน สามสาม กับโปลิศเทโร เอฟ ซี กองหน้าแฮมิลตันซัวเรสหนองบัวพิษ เอฟ ซี แฮมิลตันรับบทฮีโร่นะครับซัดคนเดียวสองประตูพาทีมน้องใหม่ทำเซอร์ไพรส์ไม่น้อยเลยกับการประเดิมไทยลีกในนัดแรกด้วยการเอาชนะนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี สองศูนย์ เก็บสามแต้มรั้งจ่าฝูงร่วมในสัปดาห์แรก กองหน้าเอเวอร์โดร เปาลิสตาโปลิเทโร เอฟ ซี เอเวอร์โดรนะครับเปิดตัวกับโปลิเทโร เอฟ ซี อย่างยอดเยี่ยมโดยเกมนี้เจ้าตัวยิงสองประตูสุดสวยนอกกรอบเขตโทษจากเท้าซ้ายและเท้าขวาช่วยทีมบุกเก็บหนึ่งแต้มจากแพสสเตเดียม นี่คือทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์นี้นะครับของไทยลีกนะฮะ